Welcome to the Speak in Love channel. We are here to help Thai people learn English through concise and accurate video lessons.
เมื่อพูดถึงการอธิบายเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษ มีคำมากมายที่สามารถอธิบายความสัมพันธ์แบบเพื่อนในระดับต่างๆ ได้ตั้งแต่คนรู้จักไปจนถึงเพื่อนสนิท ในระดับที่ไม่เป็นทางการเรามี
Acquaintances.
ซึ่งก็คือคนที่เรารู้จักทั่วไปหรือเคยเจอกันเพียงช่วงเวลาสั้นๆ คนเหล่านี้คือคนที่คุณอาจยังไม่นับว่าเป็นเพื่อน หากคุณทำงานกับ
Acquaintances.
ด้วยพวกเขาอาจเรียกได้ว่าเป็น
Associates. Associates.
หรือ
Colleagues. Colleagues.
เมื่อดูระดับของมิตรภาพที่สูงขึ้นในภาษาอังกฤษ เราจะพบกับ
Friends. Friends.
ทั่วไปซึ่งเป็นคนที่เราชอบใช้เวลาด้วยและมีความสนใจร่วมกัน คำอื่นๆสำหรับเพื่อนในภาษาอังกฤษคือ
Buddy. Buddy. Pal. Pal. Companion. Companion.
นอกเหนือจากมิตรภาพทั่วไปแล้วเรายังมีเพื่อนสนิทพวกเขาเป็นกำลังสำคัญที่สนับสนุนเราไม่ว่าจะเรื่องยากหรือง่ายก็ตาม คำทั่วไปสำหรับเพื่อนที่ดีในภาษาอังกฤษคือ
Best friend. Best friend. Dear friend. Dear friend. B F F. B F F. Thank you for watching. Now go make some friends in English.